โทมัสทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีครับได้ออกมาวิเคราะห์ถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าว่าการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีจะต้องไปเล่นฟุตบอลสโมสรโลกในช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้พวกเขาเนี่ยมีการเตรียมทีมที่น้อยลงมีระยะเวลาที่น้อยลงความฟิตและก็สภาพจิตใจน่าจะไม่เต็มร้อยไม่สมบูรณ์เท่ากับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ไปเล่นรายการนี้ซึ่งซึ่งทั้งสองทีมหลังนะครับทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปเล่นรายการ ชิงแชมป์สโมสรโลก ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเตรียมตัวในช่วงพรีซีซั่นได้อย่างเต็มที่ทั้งเรื่องการซื้อขายนักเตะเรื่องการออกไปเล่นทัวร์นาเมนต์ต่างๆเรื่องการ อุ่นเครื่องเรื่องการเตรียมทีมการซักซ้อมแท็กติก ทั้งสองทีมนี้สามารถทำได้เต็มที่สภาพร่างกายและจิตใจก็น่าจะฟิตเต็มร้อยมากกว่าซิตี้และเชลซี ทูเคิลยังบอกอีกนะครับว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมันเป็นช่วงที่สำคัญถ้าทีมใดสามารถโกยแต้มได้นะครับทำแต้มได้ทิ้งห่างคู่ต่อสู้ได้นะครับก็จะได้เปรียบในการลุ้นแชมป์ในระยะยาวต่างจากหลายๆทีมนะครับหรือว่าบางทีมเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ฟิตนะสภาพจิตใจก็ไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อมอาจจะลุ่มๆดอนๆตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับมันก็จะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ในช่วงปลายฤดูกาลได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากโทมัสทูเคิลเพื่อนๆเห็นว่ายังไงบ้างคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ